เย้ โอเค ตอนนี้นะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Escape Evil Grandpa เป็นแบบแนว Obby แล้ว เฮ้ย มันมีให้เลือกว่าเราจะเล่นแบบไหน แบบ hard กันแบบยากสุด โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมคุณตาเขาทำ ไม่ใช่คุณตาดิ คุณปู่ทำไมคุณปู่เขาทำแก้วน้ำหกใส่รูปเราอ่ะ โอ้โห แล้วนี่มันอะไร <laughs> รูปภาพครอบครัว โอ้ฟันเหยินออกมาเชียว เฮ้ย คุณตากำลังดู อะไรอ่ะ น้ำตก เปิดทีวีค้างไว้เนี่ยนะ เราเดินไปฝั่งนี้ดีกว่า โอ้โห อะไรเนี่ย ฟันปลอม กับน้ำดองฟันปลอมเหรอ <laughs> เราเดินต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห ดูดิ ฟัน โอ้โห ลุง ไอ้ลุงมันตามมาแล้ว ไม่ใช่คุณลุงสิ คุณปู่ คุณปู่ครับ ติดตามผมมาเลยนะครับ ผมไม่ได้แอบทำอะไรเลยนะ ไม่ได้แอบขโมยฟันปลอมลุงด้วย โอ้โห มีรูปคุณลุงติดตามทางเดินด้วย แล้วนี่มันอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ บรอกโคลี่เหรอ ชอบกินนะ เดินชนได้ไหม <laughs> โห แล้วมันนั่นมันอะไรนะ คุณปู่ ตัวเบอเริ่มเทิ่มเลย คุณปู่แปลงร่าง แล้วนี่อะไรเนี่ย เส้นอะไร โดดแล้วร้อนแน่เลยเชื่อดิ สีแดงแบบเนี้ย นี่บรอกโคลี่ ลบ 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 เออ ตาย ไม่เป็นไร เราเกิดใหม่ได้ เพราะเราเป็นอมตะ เฮ้ย ตรงนี้มีเส้นสายฟ้าด้วย โดนทีต้องตายแน่ ปึ๊บ ปึ๊บ หลบได้ โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย คุณลุงกินยาอะไรมาเนี่ย กินโพชั่นเสริมความกล้ามใหญ่ ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วทะลุกำแพงมา เฮ้ย ไอ้หนู จะหนีไปไหนมาหาลุงนี่ ตาย ตกลาวาตาย พอดีกำลังแอบมองลุงอยู่ นี่เผลอพูดลุงตลอดเลยเป็นปู่นะเนี่ย คุณปู่ โอ้ ครอบครัวฟันเหยิน แต่เราไม่ฟันเหยินนะ โอ้ เฮ้ย ฉันตกบ่อยอีกแล้ว ตกไปประมาณ2รอบนี่ก็บ่อยแล้วนะ เพื่อนอย่าตันทางฉันสิ แล้วคุกกี้คุณยายมันเกี่ยวอะไรกับคุณปู่ไหมเนี่ย อุ้ยเกือบไม่รอดแล้วเบคอนรีบเดินไปเร็ว ว้าวอันนี้มัน ที่เข็น ที่เข็น ไม่ใช่ดิที่ขน แยกพวกผักเหรอเพราะคุณปู่ไม่ชอบกินผัก ฮึบ ฮึบ ฮึบโหด้านล่างมีเลเซอร์ด้วย อ้าวไม่ใช่เลเซอร์นี่หว่ามันคือน้ำ ไม่รอด ชึบอะชึบอะชึบ อะชึบอะชึบเฮ้ยผ่านแล้ว โอ้โหฟันปลอม จะใส่ทำไมคุณลุง ฟันก็เยินอยู่แล้วจะใส่ทำไมฟันปลอมเนี่ย นี่มันฟันปลอมของใครคุณยายเหรอ เฮ้ยเกือบโดน แล้วนี่อะไรเนี่ย ไฟเทียน อ้าวคุณลุง โหขนจมูกดึงบ้างนะลุงตาย ฮึบ ฮึบ อะไรเนี่ยฟันปลอม ฮึบ ฮึบ ถุงเท้าเน่าแล้วก็เสื้อที่ไม่ซักใช่ไหมเนี่ย ฉันว่าเหยียบแล้วต้องตายแน่เลยกลิ่นเหม็น อันนี้อะไรอ่ะ เส้นขาวๆอุ้ยคุณลุง ไม่ใช่คุณลุงสิเอาเงินเรียกลุงเลยแล้วกันพูดจนติดปากขนาดนี้แหละคุณลุงเขานอนหลับอยู่ ไปไปไป หวังว่านี่จะเป็น ทางออก ไม่ใช่แล้วนี่คือทางที่จะทำให้เราตาย เปิด วิ่ง วิ่ง เอาไม่ เฮ้ยไปเลยแล้วกันฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยโหนไปเหรอยาฮู ฟินสนุกมาก และนี่อะไรอ่ะเลเซอร์เหรอหรือว่าสารกัมมันตภาพรังสีสีม่วงแล้วก็สีเขียว นี่ เกือบตายเพราะเพื่อนแล้วเฮ้ยนี่เธอรอเราอยู่เหรอ
ใช่ ฉันรอเธออยู่อ่ะ
โอเคงั้นรอไปด้วยกันนะ อะไรอ่ะ ไม่ต้องถือไปหรอก ปีนขึ้นไปเลย นี่มันอะไรเนี่ย เราต้องถือไปสักอันนี้นี่นี่ แล้วเราต้องไปไหนต่อ ไม่ใช่เพื่อนเราต้องมาตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย ก็หยิบไม้มา ก็อันนี้ นี่ชิล ชิลมาก อันนี้โคตรง่าย ง่ายมาก สุดจะ easy อันนี้อะไรอ่ะ ฮึบ ฮึบ กระโดด เย้ ถึงแล้ว ไม้ไม่จำเป็น อ๋อ จำเป็นอยู่ จำเป็นอยู่ไหมเนี่ย ไม่น่าจำเป็นและ เดินต่อไปเลยแล้วกัน <gasps> โคตรโหดเลย ไม้ไม่หล่นลงมาได้ไงวะเนี่ย ใหญ่สไลด์ลงไปเลย ก็คือ โอ้โห หน้าพังตูดพังหัก พังหมดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย หวัดดีเจ้าเบคอน เฮ้ย นี่มันคุกกี้ของคุณยายนี่ งั้นคุณยายขอบคุณนะ เดี๋ยวเรากินให้ดู โอ้โห คุณยายใส่น้ำยาอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเราเป็นตัวใหญ่จัง ฮึบ กระโดด แต่ไม่เป็นไร มันเป็นผลดีต่อเรา คุณยายพยายามที่จะช่วยเราอยู่ ฮึบ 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 เฮ้ย ฮึบ เย้ อันนี้ง่ายมาก อันนี้ง่าย โอ้โห โอ้โห ตัวกลับมาเป็นสภาพเดิม มันจำกัดเวลาด้วย โห อันนี้ไม้หักชัวร์ ฮึด ฮึด โอเค อันนี้ห้องอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก เฮ้ย มันมีทองอยู่ ทอง ทอง ด้านล่างเป็นลาวา เป็นลาวาหรือเป็นเลือดกันแน่เนี่ย ดูดิ กะโหลกลิงหรือกะโหลกคน ไม่รู้เหมือนกัน อุ๊ย ทอง อ่ะ เอ้าลุง ไอ้ลุง ลุงเป็นนักประดิษฐ์ จริงๆแล้วคุณลุงก็คือนักวิทยาศาสตร์ คุณลุงประดิษฐ์เครื่องยนต์แมงมุมขึ้นมาได้ไงครับเนี่ย โกงมาก เฮ้ย ลุงยิงเลเซอร์ ยิงไปที่ขาไม่ให้เดิน เฮ้ย ใกล้ถึงตัวเราแล้ว เฮ้ย มันกระโดด มันกระโดด นี่ ไม่ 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 เย้ บอกเลยง่ายมากไอ้ลุง ฮ่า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  ชิล เอ้า ลุงก็นอนรอเราอยู่ตรงนี้นี่หว่า หรือว่า คุณลุงมีหลายคน โอ้ คุณลุงอย่าเพิ่งตื่นนะ โอ้โห ตื่นแล้วมาเลยลุง ลุงอย่าตามมา ไอ้ลุง กระโดด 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 จะรอดไหมเนี่ย ลุงนี่ก็จ้องเหมือนจะกินเราเลย อย่านะลุง ฉันยังไม่อยากโดนกิน อย่าตามฉันมาลุงอุ้ยอุ้ย เฮ้ยลุงหยุดแล้ว แหว เย้ไอ้ลุงตามฉันมาไม่ได้แล้วเสียใจด้วยนะ ฉันออกไปจากบ้านเฮงซวยจากไอ้คุณลุงนี้ดีกว่าบ๊ายบาย นี่เราต้องว่ายน้ำข้ามไปแล้วเนี่ยโอ้โหดูน้ำสีม่วงเชียว อุ้ย มองไม่เห็นเลยอะ ไม่เป็นไร เราว่ายตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ถึงเอง นี่มันน้ำดอกอัญชันหรือเปล่าเนี่ย สีสวยดีนะ แล้วคุณลุงยังยืนมองเราอยู่ ใกล้จบแล้วกระโดดขึ้นไป นี่ทางนี้เลย แล้วเราก็อาจจะถึง ตอนจบได้สักที นี่ไง ทางขึ้นที่เราจะได้ไปต่อ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค กระโดด ทำไมมันกระโดดสั้นๆยังไงไม่รู้ ไปต่อเฮ้ย ได้ถึงเส้นชัยแล้วเย้มีตัวเราด้วยตัวใหญ่มาก เหมือนตอนที่เรากำลังกินคุกกี้ สนุกจริงๆ โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็วชอบสีเขียวเอาสีเขียวแล้วกัน โอ้ เย้ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย